ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ สนามฟุตบอลอารีน่าพระรามสามนะครับ วันนี้เราก็เข้ามาดูแลในเรื่องของการ maintenance นะครับ ปรับเกลี่ยเม็ดยางและซ่อมแซมสนามนะครับ ในบางจุดอย่างเช่นงานตะข่าย นะครับ แล้วก็งานกาว หลุดบ้างเล็กน้อยนะครับ วันนี้เราก็เข้ามาจัดการให้หมดครับ ตามรอบระยะเวลาการการ maintenance ของเรานะครับสองปี เดี๋ยวเรามาดูหน้างานครับ หน้างานนะครับ นี่ฮะเราใช้ตัวแปรงปั่นนะครับกับ เอ ที วี นะครับ ปั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ สนามใบหญ้าก็ยังสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นพายห้าสิบนะครับ ที่ติดตั้งไปนะครับ ใบหญ้ายังสมบูรณ์แบบทุกประการนะครับ ขนาดสนามใช้งานหนักมากนะครับ ก็ยังสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์มากนะครับ เราก็ก็ดำเนินการนะครับเติมเม็ดยางเพิ่มเติมให้นะครับ แล้วก็ปรับเกลี่ยให้เม็ดยางสม่ำเสมอทั่วทุกพื้นที่นะครับผม สวยงามครับ นี่ฮะสนามนุ่มมากนะครับ ที่นี่ ต้องบอกว่า ลูกค้าเยอะมาก เต็มทุกวัน เต็มทุกวันนะครับ ตอนนี้เต็มทุกวัน เต็มทุกวันนะสนามนุ่มฮะสนามดีครับ ฮะทุกอย่างสมบูรณ์นะครับยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ตะข่ายก็แทบจะไม่มีรอยขาดเลยครับ มีเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผม ก็ ดูแลครับ เราต้องดูแลครับลูกค้าเก่า ลูกค้าของเรานะครับ ดูแลครับ สนามอารีน่าพระรามสามนะครับ เนี่ยคลับเฮาส์นะครับ วันนี้ก็มาดูแลให้หมดเลยนะครับ เติมเม็ดยางนำเม็ดยางมาเติมให้นะครับ นี่ฮะ โอ้โห พี่ลูกค้าเยอะไหมพี่
เยอะครับผม
<laughs> พี่เขาดูแลสนามนะครับนี่ฮะ นี่ฮะสนามนะครับ สมบูรณ์แบบนะครับ ทางบริษัททีมเทิร์ฟเนี่ยที่ก่อสร้างสนามนี้ก็ทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียมพร้อมโครงหลังคาด้วยนะครับ เป็นโครงหลังคา cellular beam นะครับเนี่ยฮะ แล้วเสร็จอย่างนี้เลยนะครับ ขนาดนะครับ สามสิบสามคูณห้าสิบสามครับ จำนวนสองสนามครับผม ก็ตามรอบระยะเวลานะครับทำเสร็จแล้วก็ต้องเข้ามาดูแลนะครับ หกเดือนครั้งครับผมจำนวนสองปีนะครับ แต่รับประกันตัวหญ้าเทียมเนี่ยให้อีกห้าปีเลยนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ก็ นะครับขอตัวก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจและช่อง YouTube แล้วสำหรับผู้ที่ต้องการ maintenance สนามนะครับ หรือว่าเข้ามา ต้องการให้ซ่อมสนามก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ กับบริษัททีมเทิร์ฟสปอร์ตคอนสตรัคชั่นครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ